สวัสดีครับคลิปนี้เอาความสวยงามของตู้เสียงกลางอเมเจอร์มาฝากกับหลังจากที่เราลองเสียงแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมจัดส่งร้านเบนซ์ออดิโอ ยี่สิบหกใบบวก four high นะครับ ส่วนอีกสองใบก็ส่งปลายทาง อุบลราชธานีผ่านร้านกิตินะครับกิติรำไปมาศ ส่วนลูกค้าที่สนใจ ตู้เสียงกลางอเมเจอร์แบบบ่ต้อง รอคิวนะครับ ไปพบพ้อกันได้ครับที่ร้านเบนซ์ออดิโออำเภอสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ต้องรอคิว ชมด้านหน้าเราชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังกับโลโก้สวยๆครับ สวยงาม ตอนแรกเพิ่นมาจะมามื้อนี้นะครับ พอดีผิดพลาดทางเทคนิคก็เลยสิเปลี่ยนมือเป็นมืออื่นนะครับมารับ เอา ตู้เสียงกลางอเมเจอร์ ร้านเบนซ์นะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับยังคล่องตัวคือเก่านะครับ สำหรับตู้เสียงกลางแหลมอเมเจอร์แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับ อีสานนครศิลป์โชคปาวานซาว ก็ซ่อม เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าสร้างไว้ในท้ายคลิปไปเบิ่ง มาคลิปนี้ก็มาเบิ่งตู้ สวยๆของ ร้านเบนซ์ออดิโอ อำเภอสุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ดนะครับ ลองเสียงเรียบร้อยนะครับแต่ว่าบ่ได้เอาคลิปลองเสียงให้ ลงให้แฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับได้ฟังกัน ก็ชมตารูปร่างหน้าตาก็พอนะครับคลิปนี้ สวยงามกับมาตรฐานคือเก่าครับอเมเจอร์ของเรารับประกัน ฝีมือโดยช่างจ่อยอเมเจอร์อายุงานมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ยังดูแลซอยหนองคือเก่านะครับ อนาคตจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ดูแลเบิ่งแยงซอยกันไปนะครับ กลางแหลมคุณภาพ ส่วนนักคุณจะเป็น four high นะครับไอ กระแสหลังๆมานี่ก็จะเป็นตู้ six high เรือสิบสอง high นะครับ ที่กำลังนิยมกันแต่ว่าสร้างก็ว่าสิ จัดการเฮ็ดเครื่องมืออยู่นะครับ ตู้หนึ่งมีสิบสองดอกนะครับเสียงแหลม กำลังปรับหาองศาอยู่นะครับช่วงนี้ ว่าจะเอาแบบใด ก็ฝากคอยติดตามนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน เอฟ ซี อเมเจอร์ คอยติดตามนะครับเพราะว่า สร้างกันสิปรับเปลี่ยน บางคนอาจจะ ยังไม่พอนะครับสำหรับโฟไฮเขาก็สิปรับเปลี่ยนเป็น สิบไฮหรือว่าสิบสองไฮไปเลยนะครับ กำลัง หาปากไล่เล่ใส่อยู่นะครับ ว่าจิมักเอารุ่นใดที่ตรงสเปค ให้เขาผลิตเองก็ น่าจะบ่ได้ผลิตนะครับปาก ปากบ่ได้ผลิตเขาก็สิ แต่ว่าเขาหาองศา ตู้เอานะครับ ให้มันคุ้มเคลียร์สนาม พอดี มันมีลูกค้าเอามาให้สร้างร้องนะครับมือ วันก่อนนี่ เป็นตู้สิบสองไฮนี่แหละครับ แต่ว่าองศาปากบ่ได้นะครับบอกตามตรงเลยว่าองศาปากบ่ได้พอดีสร้างร้องแล้ว เพิ่นใส่หนาตรงนะครับหนาตรง หนาตรงที่นี่มัน มันบอดครับบอดแบบหายต่ำเลย หายต่ำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับด้านข้างเขายางออกมาข้างนิดเดียวนี่ครับหายไปหมดเลยแต่ว่าขนาดตรงนี่ได้งมหูไว้ครับ สร้างลองฟังมึงแล้ว ได้งมหูไว้เลย แห้งครับแรงแรง พอดีอันองศามันมันบ่ได้เพิ่นใส่ปากองศาตรงเนาะเพิ่นบ่เอียงที่นี่สร้างมายืนฟังนะครับมื้อนั้นเอามาลอง เพราะว่าเป็นแบบตัวไม่เจอตัวไม่เจอละ มายืนฟังอยู่แบบนี้ครับ สั่งมายืนฟังอยู่ตรงนี้ตอนตอนเสียบสายลอง ยืนในตรงนี้นี่เบาเลยหายเลยโอ้เลยว่าบ่ผ่านบ่ผ่านเสียงแบบนี้บ่ผ่านเนาะ ที่นี่สร้างก็เลยก้มหน้าไปฟังมึงครับโอ้ยหูสิแตกเลยครับ คือองศาบ่ได้แต่ว่าหน้าตรงนี้ได้ครับสุดยอดเลยฟังมึงมันนะ ถือว่าแรงครับ สร้างก็ก็มี ความคิดอยู่นะครับมีความคิดว่าเสียดอยู่ เสียดเป็นสิบสองไฮกันนะแต่ว่าเขาหาองศาให้มันได้นะครับ แล้วก็รูปทรงตู้ก็จะให้มันเป็นตู้ไม่เจอนี่แหละ แต่ว่าเสียงแหลมเขาก็สิ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ตาม ยุคตามสมัยนะครับ ตามกระแสว่ายังไงตามกระแสเนาะ เอาอย่างไปเบิ้งนี่เลยครับเบิ้งด้านหน้า กลางแหลมคุณภาพของอเมเจอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คุณภาพ ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ก็ตู้เสียงกลาง ตู้โฟไฮนี่ก็ใส่ เจ็ดห้าศูนย์ บี เอ็ม ดี เจ็ดห้าศูนย์รุ่นสองศูนย์หนึ่งหกอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่าพออยากให้จบก็คือดีกว่าเก่านะครับ ส่วนสองใบนี้ที่มีอุปกรณ์มัดติดนี่เขาก็ที่ส่งไปทั้ง พระอาจารย์ทั้งอุบลราชธานีครับ นี่จะเป็นตู้ four high ครับหน้าตรง ตู้ four high รูระบายอากาศครับด้าน ล่างครับด้านข้างนะครับจะเป็นรูอากาศ คือเก่านะครับ ยังเหมือนเดิม คุณภาพก็เหมือนเดิม วันนี้บ่ายโมงกับได้โอกาสมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งกันนะครับ ไปติดตามผลงานของทีมงานอเมเจอร์ทีมงานช่าง นี่ก็คือด้านหลังครับโอ้แดด แดดแห้งครับแดดแห้งขอโทษขออภัยนะครับเด้อ แดดแรงครับแดดบ่ายโมงพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นแน่นอนเนาะ แต่ว่าทั้งประเทศนี่แรงครับหมู่บ้านฝนตกนี่เพราะดินไหลนี่แหละ ครับมื้อนี้นี่คำว่าแดดอีกแล้วครับหญ้าเริ่มแห้งแล้วครับเขาเริ่มตายแล้ว ตอนนี้สร้างกับมาเห็นงานเก่าแล้วครับเหมือนเดิม เอาความคืบหน้าของอเมเจอร์มาฝากคือเก่าแล้วครับ คิวงานก็ยังไปอีกยาวไกลอยู่นะครับ อีกยาวไกล สวยๆครับ ยี่สิบแปดใบ รถนี่ ตอนนี้กระแสโฟไฮมาแรงนะครับ เราจะจัดเตรียมโฟไฮเป็นสิบสองไฮอยู่นะครับ หรือจะเป็นซิกไฮ เงาหลาดคือเก่าครับบรรยากาศดีครับฝนมาตก พี่ตกบูตอนบ่ายนี่มืดเริ่มสิมืดมาแล้ว ฝากแฟนครับคอยติดตามคอยเชียร์นะครับเด้อคือเก่าครับทีมงานอเมเจอร์ บ่ได้ใส่ไม้เป็นในนอเสียงก็ทานบ่แห้งก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็พยายามเอาแห้งอยู่นะครับ สวยๆคือเก่าครับเหมือนเดิม กลางแหลมอเมเจอร์ ยังเหมือนเดิม ไฟพี่น้องแฟนคลับ อเมเจอร์ได้ฟังกันคือเก่าแล้วครับสั่งจ้อยขี่ไฟเขาว่าเขาให้ฉายาใหม่นะครับสั่งจ้อยขี่ไฟเดี๋ยวนี้ ธรรมดานะครับแว่นกับว่ามันตะไฟเขาก็ มีความรู้อันใดเขาก็ เกียก ให้ผู้ที่คนบ่รู้ผู้คนบ่รู้ก็หลายนะครับผู้บ่รู้ผู้รู้ก็ผ่านไปนะครับธรรมดาละ โอ้ยแบตหมดละพี่น้องบาดนี้ แบตเตอรี่ต่ำมานะวะ เอาครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อผู้ ที่ติดตามทั้งสองหมื่นกว่าท่านนะครับขอบคุณหลายๆ ขอบคุณผู้ติดตามไม่ผู้ติดตามเก่า สร้างเสียบเดือดได้เบื้องเรื่อยๆนะครับงานแต่ว่างานชุดนี้ก็ถือว่าชุดใหญ่เติมนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมจนจบคลิป พอกันคลิปหน้าครับผม